Morning ครับ โอ้โห ทางเดิน โอ้โห หนาวโคตร หนาวโคตร โอ้ย มองด้วยตาคือสุดมาก ถือว่าเรามาในตอนที่ภูเขามันก็ ใกล้กำลังจะมีหิมะ ปกคลุมด้านบนเยอะพอสมควรนะครับ เนี่ยเกือบจะครึ่งนึงแล้วอะ ควันออกปากเลยทุกคน หนาวเกิน เสียดายมากนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยมันถ้าตัดต้นไม้ตรงเนี้ย จะเห็นวิวอันเนี้ย มีคนออกมาเดินด้วย สภาพเพิ่งตื่น ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ โอ้ หกโมงครึ่ง แปดองศา เข้าบ้านก่อนด้วย อาจจะดูลำบากนิดนึง เพราะว่าห้องน้ำมันเป็นห้องน้ำออนเซ็นจริงๆแล้ว นี่ ไปนอนต่อก่อนเด้อ เจอกัน เดี๋ยวตื่นอีกรอบ Morning สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน วันนี้เราจะมานั่งตากแดดกันนะฮะ จริงๆวันนี้ผมเหมือนแอบตีเหมือนซูนิโอเหมือนกันนะฮะ ถ้าใครรู้สึกเหมือนกันกดหนึ่ง ตอนนี้เดี๋ยว เราจะ เก็บข้าวเก็บของนะครับ เพราะว่าที่นี่เช็คอินออกประมาณ สิบโมง ต้องรีบเช็คอินก่อน เอ้ยรีบเช็คเอาท์ก่อนนะครับ สิบโมง แล้วก็เดี๋ยวน่าจะไปหาข้าวกินกัน แล้วก็จะเริ่มจุดเช็คอินทั้งหมดนะครับ เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่เราจะถ่ายกันในช่องของเรานะครับผม ก็เดี๋ยวจะรวมที่เช็คอิน แล้วก็น่าจะเป็นการรวมที่พักนี้ด้วย เป็นการถ่ายแบบคร่าวๆว่ามีห้องไหนบ้างอะไรบ้าง บ้านที่เราอยู่คือหลังไหนอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวไปเจอกันหลังเก็บข้าวของเสร็จไปเจอกันบนรถ
มึงจะหลีกกระเทยสัตว์
<laughs> คนยืนถ่ายกันเยอะมาก จุดเช็คอินของแท้แดดแรงๆเลยอ่ะ เอ้ยข้ามถนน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  อ๋อรออีกสิบนาที
สิบนาทีก็เปิดแล้ว
ก็ไปข้ามตรงนั้นดิ
เราต้องรอสิบนาที
แล้ว
ก็ต้องรอ นี่คือร้าน อูด้งรอ เปิดหรือเปล่านะครับ การหาข้าวกินมันก็ยากอยู่นะ ชื่อร้าน hatoufudofuji ส่วนใหญ่เขาเปิดสิบโมงกันปะ
สิบเอ็ด
ร้านแถวเนี้ย
สิบเอ็ดโมง
อ้าวเหรอ หวัดจะรับประทานซะละ
ไม่เมื่อกี้กูกำลังถ่ายมันมัน GoPro มันลอยมาเข้ามามึงรู้จักใคร
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อขอโทษทีเพื่อน เราก็ไม่รู้ด้วยดิรอร้านเปิดก่อนอร่อยจริงปะเนี่ยร้านเนี้ยใครแนะนำอ่ะใครเป็นคนหาร้านนี้มา
ระวัง
มึงเป็นคนหาร้านนี้เหรอ
ใช่
มันมันอร่อยหาในไหนมาในอินเทอร์เน็ตนะ อ้าว
เรา เออ
วนซะแล้วเอารอดูแล้วกันแต่ว่าจะกินร้านนี้นะ เริ่มที่ร้านแรกกูว่าข้างหลังมันต้องมีอะไรสักอย่างที่ตรงเนี้ย
นี่ยังมีหลังข้างหลังมี
เนี่ยเนี่ยก็คาเฟ่นี่ก็คืออ๋อแต่ว่าเขานั่นแบบว่าเขาน่าจะเปิดสิบเอ็ดกันหมดป่ะเนี่ย
อุ้ยชิ้นนี้ก็น่ากินนะเอาจริงอ่ะ
แต่
เออเหมือนวันนี้มันเป็นวันหยุด
อ่าวันเทศกาลเหรอ มันคืออะไรอ่ะ
วันวัฒนธรรม
<laughs> cultural เออ
เออมันจะแปลว่าอะไรอ่ะ
เออวันวัฒนธรรมเปล่า close sorry we close ถามจริง sorry we close
You have a cake and coffee.
อ้าวโอ้ยคนอังกฤษด้วยว่ะ
Yeah.
ส่วนแนมเบตัส
Yeah. Close.
มันมีเหรอในร้านวะ
น่าจะอยู่ข้างบน
กินไหมล่ะ
ไปไหมอ่ะ
เดินไปดูล่ะ เออ
มันเข้าไม่ได้เดินขึ้นไม่ได้
เอา ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้
ผมผมว่าไม่ใช่เหมือนกัน
ผมว่าไม่ใช่ผมว่ามันแปลกๆอันนั้นคืออะไรไว้ไกด์
ถ้ากูเดาหน้าคนญี่ปุ่นชอบเล่นเทนนิส
เหรอเออ
เอ้ยไม่ใช่เบสบอลเบสบอล
อ่าเดินเดินชมเมืองเขาไป ยืนตรงนั้นร้อนอยู่นะแดดอะ
ไม่ร้อนนะเอาจริงเพราะแดดมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แดดไม่ค่อยมีมันไม่ค่อยแยงตานะเอาจริง
กูลืมแต่อย่างนิดนึงกูบอดแล้วนะ <laughs> ถ้ากูฝืนอะ เอาเปิดแล้วเหรอ สิบเอ็ดโมงเป๊ะเลยปะไม่อีกห้านาทีอีกสิบอีกห้านาทีเขาบอกอีกห้านาที
ไม่เดี๋ยวมึงเปิดวีดูด้วย
อีกห้านาที ได้
เดี๋ยวห้าสิบแปดปุ๊บเราไปยืนเลย
จะมาทดสอบว่าตรง
ไม่ละพักห้าสิบแปดหันไปกูปากยาว
กัน เออไม่เอาไม่เอาเต็มเลยนะ รับแต่เงินสดนะเพื่อน โหเรามาแบบของแท้อะร้านเปิดของจริง โอเค กินดีนะ กินดีอะ เออมีที่นั่งแบบนี้ด้วย บรรยากาศดีจัดอะบรรยากาศเขาดีนะ
บรรยากาศแบบญี่ปุ่น
โคตรเย็นอ่ะ
เออ
ญี่ปุ่นดั้งเดิม
ไหนไกด์
เมนู
อ่ะ
อันนี้คือ
ยามานาชิสไตล์แฟตอูด้ง
อันนี้ vegetable อันนี้น่าจะเป็นโซบะเย็น
โซบะเย็น ไม่มีเนื้อใช่ป่ะโซบะเย็น
อ๋ออันนี้ข้าว with pork อันนี้น่าจะเป็นอะไรสตูสักอย่าง
อืม เนื้อม้าเหรอ
อุ้ย
เออ
จริง โอ้โห กินแล้วดีดเลย
Japanese เอ้ยอันนี้ก็น่ากินแบบบิสกิต
แป๊บเดียวคนจะเต็มร้านแล้วเมื่อกี้เราสั่งเราสั่งตัวตัวนี้
คือร้านนี้เลยเลย
Signature
signature ไป แล้วก็เห็นว่าอันนี้มันมี limit
ยี่สิบที่
ก็เลยเป็นอุปทาน
ก็ต้องกิน
<laughs> จัดไปเลย
สรุปเสิร์ฟทั้งวัน
เออมึงมึงก็มึงเอานี้ด้วยหนึ่งฮะ
ใช่อันนี้หนึ่ง
อ่า โอเค
แล้วก็ข้าวแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวมารอดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงสำหรับเรานะครับ อันนี้น่าจะเป็นชื่ออะไร
อินอะไรอ่านไม่ออก อะไรอะไก
อินนาอินนา stew pork stew อ่ะ
เหมือน เหมือนแบบสตูเออสตูหมูอะทำนองนั้น
อินนาสตู
ก็คือเนื้อไข่ม้า
สรุปเป็นสตูสตูหมู อ้าว
ไข่ม้าใช่เหรอ
พูดเนี่ยมึงมันเป็นแต่มันเป็น section ม้า
<laughs> เออมันเป็นหมวดม้านะเว้ย
ไม่มันวงเล็บอยู่ว่าเป็น pork ไอสัตว์เนี่ยไอวิน
อ๋อ โอเค
ที่เขาเสิร์ฟที่ยี่สิบที่จริงๆไม่ใช่
พอไหมวะ อ้วนพอปะ
ว่าเนี่ยคือ signature
ถ่ายเลย
แล้วอ้วนกินอะไร
อุ้ยแต่หมูมันดูเด็ดอยู่นะ
กันหนาว
น่าจะนิ่มมากอ่ะ
อืมน่าจะแบบละลาย
โอ้
ありがとうございます
โอ้โหเป็นไง
อ๋อเขาให้ผู้หญิงก่อนเหรอ
มันไม่เชิงมิโซะมันมีความแบบไข่ไข่แต่ว่าอร่อย
เขาใช้เขาใช้นี้ชิมเหรอ เขาใช้สิ่งนี้ชิมจริงเหรอวะ
ใช่
ใช่
เออเป็นตะบวย
ชิมชักชิมแข่งนั้นเลยเนาะชิมชิมชงชักชงชันชิมชัก
อ่า
มีความแบบไข่ไข่ปะ
เป็นไง
อร่อยแบบ
เป็นซุปมิโซะที่เข้มข้นอ่ะ
ไม่เดี๋ยวกิน
แบบเข้มๆเลยอ่ะ ชิมเลยนะ
เจ็บคอมากินก็ว่าอร่อย
ก่อนเลยอ้วน
อืม
เส้นอร่อยปะ
หนึบ
กูเชื่อว่าอร่อยปะเส้น
เส้นน่าจะอร่อยแน่เลย
เส้นหนึบเผ็ด
ไก่
จริง
มันเอาไม่เออผักมันน้อยไม่กินต้องแบบมา
อืม
อืม
แบบมันมันหรอก
อีกทีเดียว ชิมหนึ่งเส้นนะ
ทำไมสิ่งนี้ไม่ใช่หมูแต่เป็นฟักทอง รสชาติเหมือนหน้าตา
อร่อยเนาะ
นี่นะ
อร่อย
กูว่ามันเหมาะกับการกินข้าวเช้านะเว้ยดูสุขภาพดีดี
ที่เขาเป็น limit
เอออร่อย
อืม อุ้ยแต่นิ่มมาก
อืม
หมูตุ๋นแบบตุ๋นพอสมควร
หมูอร่อยมาก
นิ่มจัด
จัดอะ อร่อยน่าจะคนละชามอะ
อร่อย
อืม นิ่มเลยอะ
หรอยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
เนอะหมูอร่อยเนาะ ถ้ากินกับข้าวคือเด็ด
อืม
สั่งเพิ่มเพิ่มว่าหมู
เขาให้สั่งอีกป่าวะ
ลองถาม
เอาอีกฮะ
ทำไมหมูคือ the best ต้องสั่ง นี่เอาหมู
อืมเครื่องในหมดหมดเลย แบบพวกเส้นนี้ น่าจะแต่มันไม่มีความ
อืม ไม่เหม็น
เออไม่ได้กลิ่นเครื่องในพวกนั้นมันสดหรอวะ
มันไม่เหม็น
คือหน้าตาตอนแรกอะแอบรู้สึกว่ามันแบบ
จืดๆแต่มันเข้มข้น
แต่ส้มมันเข้ม
รอบสองอ่ะ
เฮ้ยรอบแรกมีสองชิ้น
เออรอบนี้มันดู
มันดูเละรอบนี้มันเละมาให้อะ
เออ
เละรอบมา
มันเปื่อยมาก อือหือ มันเหมือนอะไรวะไอหมูอะ
หมูตุ๋น
ก็คือหมูตุ๋นเนี่ยแต่
หมูตุ๋นแบบเหมือนเปรี้ยวหวานอะ
เออเออเออ เมื่อกี้นะครับก็ตกคนละประมาณสามร้อยกว่าบาทถือว่าอร่อยมากสุดๆอิ่มมากตอนนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อเลย thank you ห้าร้อยเยน อืม อันนี้จืดๆ
ให้ลอง
กูเห็นเขาส่งมาจากฝรั่งกูเดินบอกฝรั่ง
อืมอันนี้บางมากแบบจางๆไม่เป็นไรไว้ไปหากินอีก ซีวิกห้าประตูที่ในไทยไม่เอาเข้านะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัว Civic ห้าประตูธรรมดาไม่ใช่ Type R ด้วยเหนื่อยอะตอนขึ้นอะ แต่ตอนลงก็น่ากลัวอยู่ชันอะถ้าตกไปก็คือมึงชีวิตมึงเปลี่ยนเลยอะ
เดินตามมามาเดียว
จากจากครบสามสองอะมึงเหลือสามสามเน็ตอะสามสิบ
ว่าทางลัด เนี่ยทางลัดเนี่ยกิ้งลงไป
เฮียรัดจริงอ่ะ
ชีวิตมึง วันนี้ยังมีอีกหลายที่ที่เราต้องไปนะครับผมไปผจญภัยกันต่อ
ทุกคนเห็นเสื้อกันหนาวสีขาวตัวนี้ที่เพื่อนผมใส่ไหมนะครับ เห็นผ้าขาวๆที่ขยุมขยุมอยู่บนเตียงไหมฮะ ใช่ครับมันคือเสื้อกันหนาวซึ่งเพื่อนกูไม่เห็น
เหลือเชื่อหลับเกือบยกคัน
กูอยู่กับมึงมึงก็ต้องอยู่กับกู
เดี๋ยวกูไปกลับหัวรถมาก่อน
เราไปกดกิ่งก่อนกดกิ่ง
ไกด์ E ห้าหกเจ็ดแปด
แล้วก็ E
ห้าหกเจ็ดแปดก่อนแล้วค่อย
อ้าวห้าหกเจ็ดแปดก่อนแล้วค่อย E เข้ามา
กดปุ่มก่อนอะ
กดปุ่มก่อนอะ
ให้เลขมันขึ้น
ให้เลขมันขึ้นล็อกล็อก ใครเดินมาแม่บ้านมา แม่บ้านเดินมาเว้ยแต่เขาดูเหมือนเก็บของอยู่นะ ตั้งแต่อยู่มาชอบมากเลยคำว่าโฮโฮเดสเนี่ย โอ้ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าฝ่าอย่าฝ่าเนี่ย เรากำลังมาเอาเสื้อ
เขาส่งมาแล้ว
บอกว่า
เฮ้ยเขาพยักหน้าต้องมีอะไร
เขาเจอแล้วอ่ะเขาบอกให้มาที่นี่อ่ะได้ไหมถ้าไม่มาเขาจะส่งไป
อ้าว ที่ไหนอ่ะ
ที่เนี่ยแหละที่ที่
อ๋อโอเค น่าจะได้เสื้อกันนะเดี๋ยวลงมาบอกกัน
ไอวิน
ไกด์ เออได้แล้วได้แล้วอ้าว เอ้า โอ้ ได้แล้วได้แล้ว โอ้โห
ได้แล้วกูขอไลน์เข้ามาไว้ฝึกภาษาญี่ปุ่นละ
ได้
ได้แล้วได้
ได้เสื้อ
ได้ไลน์ มึงจะเอาคอนเทนต์ทุกที่เลย
<laughs> เอาหมดแหละเก็บไว้เป็นความทรงจำ ว่าครั้งหนึ่งมึงเคยลืมเสื้อไว้แล้วกลับมาเอา
กูลืมใจไว้
ลืมใจไว้กับเขาเหรอ
ไว้กับแฟนครับ
อ๋อโอเคเมื่อกี้กำลังขับรถกันอยู่แล้วก็ รถมันติดๆก็เลย สงสัยว่าป้ายทะเบียนเนี่ยแต่ละสีมันต่างกันยังไงเพราะว่าเราขับมาแล้วก็เห็นทั้งสีเหลืองสีอะไรเงี้ยแล้วก็มันมีบางคันที่เลขด้านบนมันเหมือนกันก็เลยหาข้อมูลนะว่าไงนะสีสีเหลืองคืออะไร
รถสีเหลืองคือรถส่วนบุคคลขนาดเล็กที่ขนาดเครื่องซีซีน้อยกว่าหกร้อยหกสิบ
อืม อ่า
ส่วนสีขาวคือรถส่วนบุคคล ที่ขนาดเครื่องซีซีมากกว่าหกร้อยหกสิบ
แล้วมีอะไรอีกปะ
ส่วน ไอ้ข้างบนนะ
เออ
ตัวอักษร อันข้างบนก่อนคือชื่อจังหวัด
อืมไหนวะเพราะคันที่ผ่านมาเหมือนกันอะเออ
คล้ายๆกัน
แล้วเลขอะสามพวกสามร้อย
ตัวเลขไม่รู้อะแต่ว่าข้างล่างก็คือหมวด
เออข้างล่างอะหมวด หมวดเหมือนเหมือนบ้านเราเนาะถ้าเราไม่รู้เราก็แค่ถามคนดูใครรู้คอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่าไอตัวเลขข้างหลังมันหมายความว่าอะไรนะฮะ โอ้แต่ที่นี่ฟ้ามันสวยจริงๆมันคลีนไหมเวลาถ่ายออกกล้องก็สวยอืม
มีเมฆ
นี่แบบเงี้ยป้ายเหลืองอ่ะ คือซีซีน้อยๆอ่ะใช่ไหม
น้อยก็หกร้อยหกสิบ
เออ ขุยหกร้อยหกสิบซีซีก็ ก็ต้อยหนึ่งเองนะยังไม่ถึงพันเลยใช่ไหม
แต่รถเล็กไงมันเป็นแบบ
เครื่องไม่ถึงพัน
เครื่องแบบที่รถเล็กไง
น่าจะประหยัดอ่ะ เรือไปไหนวะ
กูไม่รู้อะคือเขาแล้วกูนั่งคือมันน่าจะแล่นในเนี่ย
โอ้โห คนบึ้ม ถึงแล้วทะเลสาบ Kawaguchiko
แบบนานเลยวะ
สักพักประมาณสิบกว่านาทีมึงทำอะไรอะ
คาริ
แต่ตรงนี้สวยนะเว้ยมันสวยแบบธรรมชาติอะตอนนี้ประมาณบ่ายสองครึ่งละเราต้องคืนรถประมาณสี่โมงอีกชั่วโมงครึ่งเดี๋ยวไปถ่ายคลิปอีกอันหนึ่งก่อน
อ๋อมันเป็นวิวฟูจิข้างหลัง
โอ้เพิ่งเห็นต่อไปต่อ แม่ง
เฮ้ยกล้องไอ้เฮียวินสวยกว่าอีก
เออใช่
เออซื้อต่อได้ป่าวะ
ไหนด้วยดิ
ไอวินมึงเอาเฮียนี่ไปไลฟ์ไหม
ซื้อมาสามหมื่น
อะไร
ไหนวะ
ไอครีมมาบอกจะซื้อ
อ๋อเออเอานะกูซื้อมาสามหมื่นเจ็ดเองพวกเนี้ย
เออจริงว่ะไอ้เหี้ย
เอางี้เอาพวกกูรวมกันเลยขอแลกครึ่งหนึ่ง
สองปีที่แล้ว ได้ได้ได้เพื่อนเดี๋ยวกูดูดไฟล์ออกก่อนพร้อมแบต
ไอ้เหี้ยสวย
เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ว่าถ่ายรูปว่าเมื่อกี้ถ่าย
ไอโฟน สิบสอง นะฮะแต่เราเอามาถ่ายคลิปกระถ่ายรูปให้เพื่อนได้น้ำอะไรไม่รู้
บาทนะสัตว์
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่บาทบาทบาท
เย็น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 เพื่อนซ่ามาเลย อืม มันมันเหมือนอะไรรู้ป่ะ เหมือนสไปซ์อ่ะ
ใช่เหรอ
อืม
ก็อร่อยอะดิ
เลมอนอ่ะอืม
ไม่เขาแต่มันมันจะมีสูตรหนึ่งที่ใส่เลมอน
อืมอืม ลองชิมลองชิมลองชิมดู
อ๋อไอแบรนด์นี้
อ่ามึงเคยกินเหรอ
ไม่กินมันมันเหมือนแซลมอนมากกว่าเว้ย
ฮะ
มันเหมือนแซลมอนมากกว่า
มึงกินแซลมอนอยู่
อ๋อ
เหมือนแฟนต้าอย่างเงี้ยเหรอ
กูคิดว่านะมันเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นอะไอแบรนด์เนี้ยกูกูก็ไปเปิดอ่านมาจากไอ
เหมือนเอสอะดิ
อืม
เลมอนเอกอะ
อ๋อแมนเนี่ยเหรอคิรินเนี่ยเหรอ
เออเขาเขาบอกว่าเลมไอคิรินเนี่ยของญี่ปุ่น
อืม
มันเป็นเบียร์แล้วนี่มันมีเบียร์แล้วนี่
เบียร์มันก็อร่อย
อ่า
แต่กูยังจะลองวันนี้เดี๋ยวลองดู
เฮ้ยเออว่ะงั้นลอง แต่อร่อยดีสดชื่น คืนรถกันครับทุกคน ขับเข้ามาคืนตรงจุด Return Area เลยนะครับ นี่นะฮะ Toyota Rent a car ยกธงได้นะจริงๆแล้วอะยกธงมาล่ะยกธงแล้วก็ไปคืนฝั่งโน้นเนี่ย จริงป่าวะแต่ก็กูเห็นเขาทำด้วย นี่ไงเฮ้ยมันได้ผลจริงนะเนี่ย ของแท้ยกธง ใครเอ้ยระวังรถ
นี่ไงไม่มีธงเกือบไม่หยุด
เออก็กูวางธงแล้วอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเดินไปกินกุ้งเทมปุระกันครับ
พาสปอร์ตเขาอยู่กับอ้วนหรือเปล่า
ผมส้มเปรี้ยวๆไม่หวานส้มเปรี้ยวๆเลย เจ๋งมากเรากดสั่งในนั้นก็คือเราเสียเงินแหละแต่ว่าเขาให้เรามาตักเองใช่ไหมเขียนว่า no fee ด้วย
ไว้ใจปะ
ห้ามเนียน ก็ กำลังจะกินไก่ เพื่อนๆกินเทมปุระกันนะครับชิมไก่ก่อน
มือเข้าเยอะมาก
อืมไก่ทอดอร่อย ส่วนใหญ่รู้สึกว่าซุปที่นี่มันจะเข้มข้นอะรสชาติมันจะเข้มเหมือนมันคล้ายๆที่ไทยนะแต่แบบว่า รสชาติอะไรเงี้ยมันจะเข้มกว่าสว่างเราควรกินกุ้งจาก
โอ้โหใหญ่มาก
อืม
เห็นแล้วก็ช็อก
อร่อยปะวะ
พวกมึงคงไม่ชอบ
ไอบิ๊กอร่อยปะ
นี่ไงใช่ไหม
อร่อยนะ
อร่อย
เหรอ
เนื้อปูแน่นๆอันนี้นะ
อันนี้เลยนะ
เนื้อปู
เอาปูเหรอ
ปูแบบเนื้อปู
กวด
อืม
เนื้อปูแน่นๆ
มันจะสดชื่นเหรอ ชิ้นสุดท้ายเนี่ยนะ ลองต้องนิดนึงเหรอ สามหยดสี่หยด
ก็นั่งคุยกันที่ล็อบบี้ไง
ลองจิ้ม อันนี้ลองจิ้มเลมอน
เดินเล่นกันสองคนตามภาษาผู้ชาย สามคนในวินด้วย
อืม อืม มันไม่ได้เปรี้ยวเวอร์ แต่ก็มีนิดนึงให้มันแบบ ฉิวเฉียดจัด ขึ้นรถไฟก่อน โอ้โห เป็นที่ฉี่ที่ งานไวห้องน้ำแบบกระทัดรัดของผู้ชาย ของผู้หญิงไม่รู้นี่รีบนิดนึงครับทุกคนพอดีเรา สายนิดหน่อยนะครับ แต่ใช้คำว่าสายใช้คำว่า มันถึงเวลาพอดีอีกสิบนาทีรถไฟออกละสำหรับร้านเมื่อกี้ก็ถ้าสำหรับผมนะก็ เมื่อตะกี้แบตหมด บอกว่าสำหรับร้านเมื่อกี้ก็ สำหรับผมผมเฉยๆและแอบรู้สึกว่าราคามันจะสูงนิดนึงนะครับก็ถ้าเกิดคนเยอะจริงๆก็ไม่ไม่เป็นไรไปร้านอื่นได้ในความคิดส่วนตัวนะมันแบบไม่จำเป็นต้องต่อคิวอะไรเงี้ยเจ็ดคนเมื่อกี้ หมื่นสามเก้าแปดสามเยนโอ้โหสามพันสามเมื่อกี้ เบ็ดเสร็จสามพันสามร้านตะกี้โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่โตเกียว ขอนั่งรถไฟก่อนนะครับ
ผัดผัดร้อนๆมาเลยนะครับ มาดูกันว่าตอนนี้กี่โมงแล้วหกโมงสี่สิบสามแล้วนะครับ เรารถไฟออกอยู่นะฮะ หรือไม่ก็ออกไปแล้วจำไม่ได้ แต่ว่ามันพูดอะไรของมันมันอะหู หูอื้อ อ๋อ หูอื้อจำได้แล้วตอนนั้นหูอื้อ แล้วก็อากาศร้อน ใช่ใช่
谷東京方面と山手線、湘南新宿ライン、埼京線、小田急線、京王線、地下鉄丸の内。
บอกว่าเมื่อกี้คือร้อนมากเลยนะครับทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะเปลี่ยนสายรถไฟนะครับเพื่อไปโรงแรมที่ akihabara นั่งรถไฟสาย เจ บี ที่เดียวทีนี้แหละจะถึงที่พักละ Day สอง ยังไม่จบ No problem. It's okay. อะไรนะ Sorry. Sorry, yeah, man.
きっと約束
ถึง akihabara แล้วครับทุกคน ออกประตูเซ็นทรัลเกตถูกเปล่าไม่รู้ เดินก่อน
まっすぐまっすぐ君のこと探したいけど、君が残した。
เดินออกมาได้แล้วครับทุกคน เมื่อกี้มีปัญหานิดหน่อยก็เลยเข้าไปใน Information แล้วก็จ่ายเงินผ่านตรงนั้นนะครับ แล้วก็เดินออกมาแล้วใกล้โรงแรมจัด คือเดินออกมาแล้วตรงอย่างเดียวออกประตูเซ็นทรัลเกต เจอเลย
覚えていますか、君と見た色づいた。
ตอนนี้เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าโรงแรมเรียบร้อย เก็บของแล้วกำลังจะออกไปเดินเล่นกับเพื่อนนะครับ น่าจะไปเดินนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวปิดคลิปกัน วันนี้เดินเบาๆ เอ้ยโอ้แต่ชิลแล้วนี่หว่าแม่งไม่ไม่หนาวแล้วอะนะ
ถอดเสื้อให้กูได้ไหม
<laughs> ไปดองกี้
เดี๋ยว
อ๋อ เล็มแล้วเล็ก
เล็กเล็กเล็กเล็มเล็ม
เล็มเล็ก เล็กจริงๆ
すぐまっすぐ君のこと探したいけど、君が残したひとかけらの勇気で歩き出せる、踏み出せる、もう迷わないから、どんな道だって振り向かずに進める、一人だって。
เอ้ากูคิดว่านับถอยหลังสิบเอ็ดวิ สงสัยน่าจะนาน
มันก็ค่อยๆลงไง
อ๋อ อ๋อ มันดูตามขีดเล็กๆนั่นจ้ะ รถอะไรวะ อุ้ย ไอเซเว่นมันอ่ะ ความฝันของเด็กผู้ชาย รถบึ้มเลย ไอพี่หาวิตามิน
กูก็หาวิตามินอยู่
ไม่ละ แล้วไอที่ทาปากอยู่ไหนอะ มันต้องอยู่ตามแบบนี้เปล่า ได้ยาทาแก้ร้อนในมาละ โคตรชอบที่นี่ญี่ปุ่น เห็นรถซิ่งแบบง่ายมากเดินแบบเล่นๆก็เจอบนถนนเต็มไปหมด อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น Impreza ฟินมากเลยทุกคน อยากอยู่นานๆ ใครจะมาลองนะ ว่า
ว่ามึงชอบไหม
มันต่างมันต่างกันเลยเมื่ออารมณ์แบบเนื้อมันจะดีกว่าฮะ
เออกูรู้สึกนะกูเลยอยากกลับมากิน
แต่รูปมันเหมือนกันอะ
เกรดเนื้อมันจะดีกว่า
เหมือนกันจริงไอ้
แต่มันเนื้อมันไม่เหมือนกันไง
เกรดเนื้อมันอะ
น่าจะใช่นะไปไป
โอเค
ไปดิ
บายเดี๋ยวกูมากิน เค เอฟ ซี พรุ่งนี้
เคฟซี่เหรอ
เดี๋ยวกูมากินราเมงตรงนี้กูเลือกละ
เออ เลือกละยากินิกุไรไม่แดกแดก เค เอฟ ซี
ราเมงมันแบบว่า
<laughs> อากาศก็กำลังดีวันนี้ ตอนนี้นะ โอ้โหด้วยโรไลเดอร์ก็มี ดูดิ ไม่รู้เว้ยดูเว้ย โดเนอร์เคบับ
ตอนถือ กินไม่
แล้วมันอร่อยป่าวะ
นิดนึงนี่
อะไรนะ
มันยากนิดนึง
พอบอกมาได้
มันเป็นชีสด้วยเหรอวะ
ขอนิดนึงขอนิดนึงขอมายากนิดนึง
อยากได้
ว่านะ
คอนเทนต์ป่ะ
โน
ไม่ไม่ไม่คอนคอนเทนต์
กระดาษให้
ก็อร่อยใช่ไหมคือหมูไอ้ไก่มันมีความเป็นแบบว่า
เผ็ดๆอยู่แล้วเหรอ ไม่กลัวเป็นเพราะซอส
มันเป็นเครื่องแกงแต่ก็กินได้นะ
ขอลองกินเป็นไฟคำนึงดิ
ก็กินได้อะก็โอเคอะมันไอชิมอีกอะ
ผมว่าแล้วว่าทำไมครีมต้องซื้อโค้ก
มันร้อนมาก แวะกินราเมงตอน
เดี๋ยวเขาส่งให้ว่าสุ
ยี่สิบเก้ามาดูว่าอร่อยเปล่าของเราเป็นเมนู
แป๊บนึงแป๊บนึงอ้วน
ซอสนะครับเป็นน้ำซุปแบบเค็มแล้วก็มีน้ำซุปแบบ soybean ด้วยนะครับ
อ้วนรู้ใช่ไหมแบบไหน
เอาเอาจริงๆประเทศเดียวที่กูอยู่ได้กูน่าจะเป็นประเทศนี้เพราะมันใกล้เคียงก๋วยเตี๋ยวที่สุดละ ไอ้เหี้ยยังเป็นอาหารประเภทเส้นเยอะที่สุดละ
ไอ้แต่วันๆก็แดกอูด้ง
อืมเนี่ยราเมง
ราเมง
แต่กูอาจจะต้องพกพริกมาเองนั่นเผ็ดหน่อย
นี่
ของทอดของพริกมันไม่ค่อยเผ็ดเว้ยตวง
เกแล้วกินเลย
โอ้โหกินแล้วก็กินน้ำซุปตามไหม
เขาบอกว่า
ซอย
ซอยหรือซอส
กลัวซอย เพราะว่าน้ำซุปมันมัน
ของไอพีไม่มีไข่ฮะ
ของพี่ไม่มีไข่ ลองชิมเลยเพื่อน ซอยอ่ะซอยยิกเลยอ่ะดูตรงละ
อ่า
ไว้ซอย
so this is
อันนี้ของ
this is
ซอย
this salt salt
อ๋อ
อันนี้ salt อันนี้ของไอพี
โอเคเกือบไปละอยู่มึง
ซอย
โอเคอันนี้ซอยอันนี้ซอส
อ๋อน้ำมันจะ
ข้นกว่า
ข้นกว่านิดนึง เดี๋ยวลองชิมน้ำก่อนเลยนะ
ชิมของมึงก่อน เป็นไง
อืม
นัว
อร่อยลองชิมดูอืม อืมอร่อยเออหรือรสชาตินี้แหละ
ของมึงของมึงนัวจัดอ่ะ
อืม
ของไข่ไก่อะ
มันเหมือนกันซอยเหมือนกันนะ
คล้ายกันแต่กูบางกว่าของมึงจะมันกว่าเว้ย
อ่า
ของมึงมันมันกว่าเพราะว่ามันไม่รู้เพราะอะไร
อืม
เฮ้ย work นะ ร้านเนี้ย ลุยแล้วนะ ขอขอกินเดิมๆก่อน เดี๋ยวเพิ่งเติมแต่ง แต่ว่าอร่อย
ร้อน
ดูน้ำซุปแม่งมันจัดเลยว่ะอร่อย อืม ไข่เป็นแบบยังกึ่งกึ่งสุกเออยังมาตูม
ยามาตูมอะ
อือหือโคตรดีเส้นแม่งกำลังดีอ่ะ ถ้าเราซดอ่ะแปลว่าอะไรวะ
อร่อยไง ซดหมดอ่ะ
ผมหมดหัวแล้วเฮีย โทษ แต่อร่อยจริง มากินได้เดี๋ยวจบวันนี้ไปด้วยราเมงกัน ไว้เจอกันพรุ่งนี้